ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ วิธีการใช้งาน Power Mix นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะของเป็นแบรนด์ ProEurotech จะเป็นตัวรุ่น PMX นะครับ XP 8300DSP นะครับ ก็คือเป็นตัว แปด Channel นะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ข้างหนึ่งก็อยู่ที่ สามร้อย วัตต์อ่าเรามาดูนะครับว่าการใช้งานมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ เรามาดูช่องไมค์ก่อนนะครับ ก็คือช่องไมค์ก็มีทั้งหมด แปด ช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับก็จะมีช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ซึ่งสามารถเสียบแจ็คแบบนี้นะครับได้นะครับ เป็นแบบสามขา balance นะครับ เสียบลงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไมค์สายของเรานะครับ เป็นหัวแบบ jack phone นะครับ jack phone แบบนี้นะครับ เป็นไมค์แล้วก็เสียบลงตรงนี้ได้นะครับ ส่วนช่องตรง ยู เอส บี ตรงนี้ที่เห็นนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเหมือน ยู เอส บี แบบนี้นะครับ มันจะเป็นตัว wireless ของไมค์ลอยนะครับ เราสามารถมาเสียบเพิ่มเติมลงตรงนี้แล้วก็ใช้ไมค์ได้สองตัวได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะครับ ไม่ต้องเอาแฟลชไดรฟ์เปิดเพลงอะไรไปเสียบทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเป็นถึงเสียบเข้าไปมันก็เล่นไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าช่อง ยู เอส บี จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ปุ่มสีแดงที่เราเห็นก็คือเป็นปุ่ม gain input นะครับ ใช้ในกรณีที่ว่าเราสไลด์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเสียงมันเบา gain มันเบาเราก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรง gain สีแดงๆขึ้นมานะครับ ขึ้นอ่าเพิ่มขึ้นมานะครับ จนกว่าเสียงจะอยู่ในระดับ gain ที่พอดีนะครับ ตรงนี้ถ้าเรา boost ขึ้นไปเยอะนะครับ เสียงอาจจะแตกพร่านะครับ แล้วก็หรืออาจจะทำให้ feedback ได้ง่าย อย่างเช่นเสียงหอนอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มแผ่นลดทอนสัญญาณนะครับ ก็คือใช้ในกรณีที่เราเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงจากมือถือคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็น jack phone แบบนี้นะครับ มาลงที่ช่องอ่าช่อง line in นะครับ ตรงนี้ให้เรากดแผ่นลบสัญญาณลงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แผ่นบางทีเสียงเข้ามามันอาจจะแตกจะพลาดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไมค์นะครับ เราใช้งานไมค์ตรงนี้ เราไม่ต้องกดลงนะครับ เราไม่ต้องกดลงนะครับอ่าสำหรับถัดมาตรงปุ่มสีฟ้าตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม อี คิว นะครับ อี คิว ก็มีอยู่สามย่านความถี่นะครับ ย่านเสียง High นะครับ เสียง Mid เสียง Low นะครับ ปรับเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ เราก็ปรับ boost เสียงตรงนี้ได้ตามใจชอบนะครับ ตรงนี้ อ่า เสียงเบส ส่วนปุ่มสีส้มๆตรงนี้ที่เราเห็น เป็นปุ่มปล่อยเอฟเฟกต์ในแต่ละช่องไมค์ถ้าเกิดว่าเราอ่าใช้งานช่องไมค์ที่หนึ่งเราก็ใส่เอฟเฟกต์ Echo ตรงปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับ เอาขึ้นตามความเหมาะสมที่เราต้องการได้นะครับ ตรงนี้เป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงของอ่าเอฟเฟกต์ Echo นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสไลด์นะครับ fader นะครับ เพิ่มลดสัญญาณเสียงช่องที่หนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานนะครับหนึ่งถึงแปดใช้งานเหมือนกันนะครับ การใช้งานปรับเหมือนกันเราเสียบเล่นช่องไหนเราก็ปรับช่องให้อ่าเราก็ปรับใช้งานช่องนั้นนะครับ ตรงนี้สำหรับการใช้งานของตัวช่องไมค์ถัดมาฝั่งนี้นะครับ การใช้งานของ ยู เอส บี นะครับอ่าเดี๋ยวนะ การใช้งานของ ยู เอส บี นะครับ เมื่อเรามีแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่มีเพลงนะครับ ที่เราชื่นชอบ เราก็เสียบลงไปตรงนี้นะครับอ่าเสียบลงไปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการเล่น ยู เอส บี นะครับ ที่เราอ่าเสียบลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เล่นนะครับเราก็กด play หนึ่งครั้งนะครับ อ่ากด play นะครับ กด enter ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเล่นเพลงนะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับ ตรงนี้ เราก็สไลด์ main out ขึ้นก่อนนะครับ เสียงคำว่า main นะครับ output ก็คือ แอล อาร์ นะครับ เอาขึ้นมาให้มันเท่ากัน เสียงข้างซ้ายข้างขวาให้มันเท่ากัน แล้วก็เอาสไลด์ตรงคำว่า เอ็ม พี สาม อ่า บี ที ตรงนี้ขึ้นก็คือบลูทูธนะครับ ขึ้นมา อ่า อ่า นะครับ ก็มีเสียงขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราจะปรับแต่งเสียงเราก็ปรับที่ อี คิว อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ ใช้ อ่า ก็คือการปรับเสียงมันจะปรับได้เฉพาะ อี คิว เพราะว่ามันจะไม่มีช่องปรับย่าน low mid high ให้นะครับ ตรงนี้ ถ้าจะปรับได้ก็ต่อเมื่อเราเสียบเป็นสายสัญญาณเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี หรือบลูทูธมันจะปรับ อ่า โทนเสียงมาได้นอกจาก อี คิว ตรงนี้ครับ เราสไลด์เสียงขึ้นมา เราสไลด์ขึ้นมาแล้วปุ๊บ แล้วก็ปรับ อี คิว เสียงแหลมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เสียงกลางนะครับ ตรง อี คิว ตรงนี้นะครับ เสียงเบสก็อยู่ย่าน หกสิบสาม นะครับ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ เสียงกลางก็อยู่ในช่วง สี่ร้อย นะครับ หนึ่ง เค แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับ เราก็ปรับเอาตามความใจชอบได้นะครับ ว่าเราชอบโทนเสียงไหน อ่า อ่า โอเคนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีช่อง Main Output Main Output ตรงนี้นะครับ เราต้องนำ อ่า เราจะเอาสัญญาณตรงนี้ไปต่อร่วมกับ Power Amp อีกหนึ่งเครื่อง เราก็ต้องมีสายแจ็คโฟนโมโนอย่างนี้ครับ เสียบไปสองช่อง อันนี้เป็นสัญญาณขาออกนะครับ เราต้องไปต่อใส่ Power Amp อีกนะครับ อย่าไปต่อใส่ตู้ลำโพงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ดัง มันเป็นสัญญาณออกไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น อาร์ อี ซี Output ก็จะเป็นสัญญาณขาออกเหมือนกัน เป็นแบบแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ เพื่อไปใช้ Record นะครับ หรือไปต่อกับ Power Amp หรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นช่องหูฟังนะครับ เป็นรูปหูฟังก็คือใช้สำหรับฟัง sound check นะครับ sound monitor นะครับ ที่เราใส่หูฟังนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ที่เห็นจอสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็เป็นจอของ Effect Echo นะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานก็คือเราต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีตัวเลขบอกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ถึง สิบหก นะครับ ก็คือมันเป็นโปรแกรมการใช้งานนะครับ หนึ่ง หนึ่ง กับสองนี่จะเป็นเสียง reverb เอ้ย หนึ่ง กับสองนี่เป็นเสียง hall นะครับ เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ สาม สี่ แล้วก็อ่านดูนะครับ เราชอบ Echo เราก็ปรับมาที่นี่นะครับ ข้างล่างนี่นะครับ ก็คือจากช่องที่ อ่า เจ็ดนะครับ จนถึง สิบหก เป็น Echo ทั้งหมด เราจะใช้งานช่องไหนนะครับ อ่า ฟังก์ชันไหนเราก็หมุนนะครับ หมุนปุ่มตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะปรับเปลี่ยน ถ้าเราได้ตำแหน่งตัวเลขที่เราต้องการ เราก็กดล็อก มันจะกระพริบ เราก็กดปุ่มตรงนี้ลงไปล็อกโปรแกรมนั้นนะครับ หนึ่งครั้ง มันก็จะทำการเซฟโปรแกรมแล้วก็ล็อกโปรแกรมนี้ให้เรา ส่วนตัว replace ตรงนี้ครับ จะเป็นตัวดึงเอาหางเสียงนะครับ ของตัวเอฟเฟกต์นะครับ เราก็ปรับนะครับ ปรับได้นะครับ เวลาเราใช้งาน Echo หรือ Effect เราปรับลองดูได้ มันจะมีหางเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ปรับใช้งานร่วมกันกับ Effect นะครับ ตัวสีส้มๆ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ช่อง อ่า เป็น volume ปรับช่องหูฟังตรงนี้นะครับ headphone ตรงนี้นะครับ ปรับเพิ่มลดความดัง เราจะฟังตรงนี้เราก็ปรับตรงนี้ ก็อันนี้ก็เป็นสไลด์ main out นะครับ ก็สำหรับขั้นตอนการบลูทูธ เรามาดูขั้นตอนการบลูทูธนะครับ อาจจะบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันบลูทูธยังไง เรากดเมนูนะครับหนึ่งครั้ง รุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันก็จะเลือกใช้การใช้งานได้เลย พอกดขึ้นมามันจะขึ้นอะไรนี่ Music Record Bluetooth เราเลื่อนตรงนี้ เห็นไหมครับ ลูกศรก็ตัวแถบสีก็จะเลื่อนลงมา กดตัว next นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า Bluetooth Mode แล้วก็กดตัว Enter นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นให้เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเราก็กดออกนะครับ ไปที่ตั้งค่าเครื่อง ที่มือถือของเรา เข้าไปที่คำว่า Bluetooth นะครับ เลื่อนดูข้างล่างนะครับ เราก็ดูอุปกรณ์ที่มันเด้งขึ้นมาล่าสุดนะครับนี่นะครับ Mix ศูนย์หนึ่งนะครับ เราก็จับคู่เข้าไป ถ้ามันได้มันขึ้นบอกว่า connect แล้วก็ขึ้น volume อ่าโอเคนี่ขึ้น connect เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็เปิดเพลงนะครับที่ YouTube ของเรา อ่า เอาเพลงอะไรก็ได้นะครับ อ่า คราวนี้การปรับเสียงนะครับ การปรับเสียงก็อยู่สไลด์ตรงคำว่า เอ็ม พี สาม บี ที เหมือนเดิม เพราะว่ามันจะปรับเพิ่มลดด้วยกันกับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มเสียงดู อ่า นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็คือเล่นบลูทูธนะครับ คราวนี้เราจะปรับโทนเสียงว่าอยากได้เสียงเบสเสียงอย่างไรเราก็ปรับที่ อี คิว ได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีตัวปรับหมุนแบบนี้ อ่า นะครับ ซ้ายขวานี่ก็ต้องเอา master ตรงนี้ขึ้นเท่ากัน เสียงข้างซ้ายข้างขวานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการเปิดบลูทูธนะครับสำหรับการใช้งานไมค์นะครับ การใช้งานไมค์ก็คือเราจะใส่ Echo นะครับ สมมุติว่าเรามีไมค์นะครับ เสียบลงไปอย่างนี้ เราก็สไลด์ main เอาขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับที่ช่องไมค์นะครับฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ คราวนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เราก็เอาสไลด์ตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ นี่ตรงคำว่า เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับขึ้น แล้วเราก็เลือกโปรแกรมพอเลือกโปรแกรมแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงสีส้มๆนะครับ เอาหางเสียงนิดนึงนะครับฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ เช็ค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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่านี่ครับ เราจะใส่ Echo อะไรเราก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานช่องไมค์แล้วก็ Echo นะครับ ของไมค์ก็เอา เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับสำหรับการต่อนะครับ ถ้าเรามีตู้แค่สองใบ เราก็ต่อสายขวาอย่างนี้เลยนะครับ Speakon เสียบข้างซ้ายข้างขวาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากแยก sub นะครับ สมมติว่าเรามีตู้เบสสองใบหรือเสียงกลางสองใบแบบนี้นะครับ เราอยากให้สไลด์ข้างหนึ่งของมิกเซอร์ สมมุติว่าเป็นสไลด์ฝั่ง R นะครับ เป็นเสียงเบสแล้วก็เสียบเสียบฝั่ง R นะครับ ฝั่ง R เราก็ดูนะครับ มันอาจจะอยู่ Channel B นะครับ เราก็เสียบเบสสองใบอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าฝั่ง L นะครับ ให้เป็นเสียงกลางนะครับ เราก็นำสายเสียงกลางมาเสียบบนกับล่างตรงนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ หรือบางท่านอยากให้แนวเสียงเป็นสเตอริโอนะครับ อาจจะเสียบเสียงเบสลิงก์มาหาเสียงกลางเลย แล้วก็เอาเบสมาเสียบด้านล่างสองตู้อย่างนี้นะครับ เสียบด้านล่างสองตู้แล้วก็นำสาย Speakon อีกสองตัวเป็นเสียงกลางมาเสียบด้านบนฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นการต่อแบบสเตอริโอครับก็คือเอาเสียงกลางครับมาลิงก์กับเบสได้นะครับ ตรงนี้การต่อมันก็ หลายแบบนะครับ ก็ส่วนมากก็มีอยู่แค่สองแบบนะครับ อ่าต่อร่วมแล้วก็ต่อแยกนะครับ ได้หมดนะครับสมมติว่าเรามีเบสสิบห้าซีกนี้ เราก็เสียบตรงนี้ แล้วก็เสียงกลางก็ฝั่งนี้ได้ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเสียงเบสสไลด์ตัว R เป็นเบส L เป็นเสียงกลางอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันครับไม่เป็นไรนี่ก็คือสำหรับการต่อใช้งาน การวางตัวมิกเซอร์ก็ควรหาอ่าควรวางให้ ห่างจากผนังนะครับ หรือมีอุปกรณ์กีดขวางนะครับ ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ เพื่อให้พัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการใช้งาน Power Mix รุ่นนี้นะครับครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชม คลิปนี้แล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็การสอนการใช้งานมิกเซอร์นะครับ เป็นตัว PMX นะครับ แปดสามศูนย์ DSP นะครับ สนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ครับ ก็สำหรับในเรื่องราคานะครับ ตัวนี้นะครับจัดจำหน่ายในราคา ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจก็รีบทักแชทเข้ามาเลยครับผม ถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้นะครับ ก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ